เรื่องราวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ในยุคนี้พศนี้นะทุกบริษัทเลยคุณผู้ฟังค่ะที่เขามีรายได้และกำไรสูงอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะ แต่ละบริษัทนะฮะอย่างบริษัทใหญ่ๆที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยหรือบริษัทที่ ท้องถิ่นเองนะฮะก็มีกระแสคึกคักถึงการลงทุนเขาบอกว่ารายได้กำไรของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยก็เยอะพอสมควรนะคะก็บริษัท Origin นะคะซึ่งเป็นบริษัทมาแรงมากมีบริษัทในเครือเยอะมากที่เข้ามาระดมทุนในตลาดและปัจจุบันนี้ในเรื่องราวของราคาหุ้นก็คึกคักครึกครื้นไม่ว่าจะเป็น PI BRI เป็นต้นนะ Origin รายได้ 14,000 ล้านกำไร 3,700 ล้านนะ นี่ก็เป็นบริษัทที่เขาบอกมีรายได้สูงเป็นประวัติการณ์แล้วก็กำไรเป็นประวัติการณ์ก็ต้องถือว่าแปลกเหมือนกันนะประเทศไทยในช่วงโควิดนั่นเองนะก็ต้องถือได้ว่ามีอะไรแปลกๆเหมือนกันธุรกิจที่มีความอ่อนไหวแล้วก็กังวลมากมายก็คือธุรกิจอสังหานั่นเองนะเศรษฐกิจแย่สมัยก่อนนะธุรกิจอสังหาก็แย่ด้วยแต่ปัจจุบันไม่ใช่นะคุณผู้ฟังธุรกิจนี้กลับมีความโดดเด่นนะฮะแล้วก็มีรายได้ส่วนกระแสโรคระบาดรอบ100 ปีแต่ธุรกิจนี้ รายได้ก็สูงสุดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกำไรก็สูงสุดไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นต้นก็ถือว่าเป็น เรื่องราวของธุรกิจอสังหาในประเทศไทยนั่นเองนะทางด้านอสังหาริมทรัพย์เองคนบนโลกใบนี้ก็ มีส่วนหนึ่งอยากเข้ามามีบ้านหลังที่2ในประเทศไทยนะโดยเฉพาะเศรษฐีจีนแค่มณฑล2มณฑลนะฮะเข้าไปอยู่เชียงใหม่ก็เต็มแล้วนะฮะคุณผู้ฟัง เป็นบ้านหลังที่2ของเขานั่นเองนะแล้วก็มีบริษัทที่เกิดมาใหม่ๆอย่างเช่นบริษัท Origin นี่ก็เติบโตไม่หยุดเลยนะคุณผู้ฟัง เติบโตจนกระทั่งนะฮะเขาสามารถเอาบริษัทเขาเข้าตลาดไม่ถึง10 ปีแต่ปัจจุบันเขาสามารถเอาบริษัทในเครือเข้ามาระดมทุนในตลาดเพิ่มได้ถึง2บริษัทเขาก็บอกว่า กลุ่มของเขาเองจะเร่งขยายอาณาจักรธุรกิจที่เป็นเมกะเทรนด์แล้วก็เป็นธุรกิจใหม่ๆภายใต้คำว่า ORIGIN INFINITY นะก็คือก้าวต่อไปยังไม่หยุดยั้งนั่นเองนะเพื่อเข้าสู่ทางด้าน Well-being นะ Lifetime Company หรือว่าองค์กรที่มีธุรกิจครอบคลุมการดูแลผู้บริโภคตลอดช่วงชีวิตนั่นเองนี่คือคอนเซปต์ของเขานั่นเองนะปัจจุบันนะ Origin เองก็ขับเคลื่อน3ด้านหลักก็คือการขยายสินค้าและบริการ ควบคุมทางด้านการพัฒนาอสังหาทั่วประเทศเลยทางด้าน EC ของเขาก็มีด้วยนะแล้วก็มีการเปิดโครงการใหม่สูงถึง42โครงการถือว่าเป็นการเปิดโครงการสูงสุดนะตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท All Time High เลยนะฮะมูลค่าสูงถึง 50,000 ล้านบาทนะฮะแล้วก็เป็นคอนโดมิเนียม22โครงการมูลค่า 27,500 ล้าน แล้วก็เป็นหมู่บ้านจัดสรร 20 โครงการ มูลค่า 20,000 กว่าล้านเช่นกันนะฮะ พร้อมกับพัฒนาสิ่งที่เติมมาในธุรกิจของ Origin ก็คือพัฒนาโรงแรมแล้วก็อาคารสำนักงานแล้วก็ศูนย์การค้าใหม่ด้วยนะคะเป็น REIT นั่นเองนะคะ มูลค่า 25,500 ล้านบาท แล้วก็โครงการกลุ่มโลจิสติกคลังสินค้าเป็นต้นนะเพื่อที่จะให้บริการธุรกิจอสังหาแบบครบวงจร ปัจจุบันบริษัทก็มีบริษัทในเครือที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยก็คือบริษัท Primo Service Solution จำกัดมหาชนไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ฟังขึ้นมา 100-200% เลยตัวนี้ขึ้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นต้นปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะฮะร้ายจริงๆเลยนะฮะอย่างแรงเลยนะฮะแล้วก็ในเรื่องราวของกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของ Origin คือเขาเจาะคนรุ่นใหม่เลยนะฮะแล้วก็เด็กเพิ่งเริ่มทำงาน First Jobber รวมทั้งในเรื่องราวของกลุ่ม Luxury ที่กลุ่มรวยๆนั่นเองนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเขาก็บุกโครงการไปสู่หัวเมืองใหญ่ๆของประเทศไม่ว่าภูเก็ตเชียงใหม่ขอนแก่นด้วยโคราชด้วยนะฮะก็ผสมผสานหลากหลายแบบบ้านคอนโดโรงแรมศูนย์การค้าบริการสุขภาพต่อยอดการพัฒนาโครงการ Origin District แหลมฉบังศรีราชาแล้วก็ Origin Smart City ระยองนั่นเองนะฮะก็ไปอยู่ในโซนที่ว่านี้นะแล้วก็ครอบคลุมทุก generation นะไม่ว่าจะเป็น generation ที่เตรียมเกษียณอายุหรือ generation ทำงานใหม่ๆเป็นต้นนะฮะ สำหรับกลุ่ม Origin นะฮะเดี๋ยวเราไปดูผู้ถือหุ้นใหญ่ของเขาเป็นใครผู้บริหารก็คือคุณพีรพงษ์จรูญเอกก็ถือครองหุ้นมากกว่า 30% แล้วก็บริษัทในเครือของเขาทุนพีรดาคุณอารยาภรรยาแล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ กลุ่มขายใหญ่คุณสมพงษ์เสียปู่ ชนคดีดำรงกุลเป็นต้นนะฮะแล้วก็ใน Free Float ก็หมายความว่ายังอยู่ใน ผู้ถือหุ้นรายย่อยแค่ 38% เท่านั้นเองนะฮะในส่วนของ asset ของเขาอยู่ที่ประมาณ 48,000 ล้านบาทนะฮะแล้วก็ในเรื่องราว earning EPS ต่อหุ้นก็อยู่ที่บาท54สตางค์นะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลของบริษัท Origin นะมีการตั้งบริษัทใหม่เพิ่มเติมกันด้วยนะสำหรับคำแนะนำของนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์คำแนะนำของบริษัทฟินันเซียไซรัสนะฮะ ก็ยังแนะนำซื้อเพื่อการเก็งกำไรต่อเนื่อง Target ของ Origin ตอนนี้ก็อยู่ที่ ระดับราคา 13.60 บาทนะคะจากราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 11-12 บาทนั่นเองนะฮะ เหตุผลในการแนะนำซื้อหุ้นก็เพราะว่ายอดขายเกินเป้าแล้วก็ quarter 4ที่ผ่านมาก็เติบโตดีเพราะว่ามีรายได้จากการถือหุ้น PRI นั่นเองนะคะก็เอามาฝากคุณผู้ฟังในเรื่องราวของตัวธุรกิจ Origin Property นะคะต่อจากนี้ไปก็เป็นยุคทองของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่เอามาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้กันนะคะ